เอ่อลูกน้องเอามาฝากครับพี่น้องเป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้องัวเนื้อนี่แหละครับแล้วลูกสาวจะทอดเนื้อให้กินครับพี่น้อง นี่
ตรง
มีหน้าท่านหนึงบอกว่า น้าน้อยต้มผักหรือต้มปลาพะนะ
อื้อหือน่ากินมาก สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผมครับพอดีมื้อนี้ผมก็มีโอกาสได้มาหาลูกอยู่โคราชครับ มากินข้าวน้ำลูกพี่น้อง ครับสิพาพี่น้องชมสวนนิดๆหน่อยๆครับพี่น้องก็จะมีสวนขายพวก
ครับ
ไม้ประดับไม้มงคลครับ เป็น ช่องของสวนมุมไม้บ้านของลูกชายผมครับพี่น้องฝากกันด้วยครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ของลูกชาย
ครับ
ขายพวกต้นไม้เอาเตรียมขายอย่างสลูก
ก็สิมีทั้งเอ่อส่วนมากจะเป็นไม้ประดับครับ
ไม้ประดับเนาะ
ครับไม้ประดับไม้ใบครับ
ไม้ใบแล้วก็ไม้ด่างมันก็
ไม้ด่างบ่ค่อยมีครับ
ครับ เดี๋ยวมื้อนี้เขาจะมาเฮ็ดเมนูกินกับลูกครับพี่น้อง นี่เลยครับ ตำบักหุ่งกันหลายอย่างครับพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องนานๆได้พร้อมหน้าพร้อมตากันครับครอบครัว แต่ว่าลูกสาวผมอีกผู้หนึ่งอยู่สารคามครับบ่ได้มานำครับ
ครับ
นี่เลยครับ เมนูเฮา ง่ายๆครับ ต้ม ต้มยำต้มส้มปลาคอแหละครับปลาช่อนมีปลาช่อนปลาดุก
เอ่อ ปลาคอก็สิมีปลาดุก
มีไข่พร้อมเนี่ย แล้วก็จะใส่ใบมะขามครับ ใบมะขามใบกะเพรา
ปลา
แล้วก็ใบหม่อนครับ
สะอ่อนเนาะ
อืมใบหม่อน แล้วก็ที่นี่มีดอกกระเจียวครับ
อัน ลวกดอกกระเจียวกับลวกอันอิหยังก็
นี่ ดอกกระเจียวเขาก็เก็บอยู่ในสวนลูกชายนี่แหละครับลูกชายปลูกไว้กระเจียวยังลูกเนี่ย
เอ่อกระเจียวหวานสายพันธุ์เพชรน้ำผึ้งครับ
อืมนี่ กระเจียวหวานสายพันธุ์เพชรน้ำผึ้งดอกจุ่มๆก็งามพี่น้อง
ครับ
อืม เก็บอยู่พุ่นแหละครับนู่นมองทั้งพุ่นพอดีลูกลูกสาวไปเก็บมาก่อนแล้วหรือบ่ได้ทายพี่น้องเบิ่ง
ไปถึงข้าง
แล้วก็จะมีนี่ครับพี่น้อง
เอาไว้
เป็นเนื้อครับ
ต้นกล้วย
เป็นเนื้อ เอ่อลูกน้องเอามาฝากครับพี่น้องเป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้องัวเนื้อนี่แหละครับ นี่พี่น้องอ่านออกบ่ครับเนี่ย ภาษาเมียนมาครับพี่น้องบ่ฮู้จะเป็นเนื้ออีหยังนะครับพี่น้องมันจะเป็นเนื้องัวละครับ นี่ เนี่ยภาษาเขา
แต่ว่าแต่แซ่บอยู่เดะล่ะครับ
อืม
แล้วทอดกินครับ
เดี๋ยวจะลองทอดกินครับมื้อนี้ก็จะตามหุงน้ำครับ ไปครับ
อันนี้ตำบักหุ่ง
บัดนี้เขาก็จะจัดการต้มน้ำต้มปลาเมนูแรกครับ
เอามาใส่นี่
โอ้โอ้ คั่วกันหน่อย ถูกแฮงว่าอะไรมันสิอยากไหลนะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับตอนนี้ ใส่ข่าตะไคร้ต้มไปก่อนครับ
ก่อนที่รอน้ำเดือดจะพาพี่น้องมาชมสวนครับพี่น้อง เด็ดยังกัน
เก็บผัก
พักยังก็
ตูมฝรั่งพะนะเพิ่นเอิ้น
พักตูมฝรั่งกินกระลาบงัวดิ นี่ครับมันก็จะมีบัวครับ บัวดอกบัวสวยงามครับพี่น้อง ซื้อต้องถามลูกซ้ายด้วยพี่น้องเด้อนี่ ครับก็จะมีปลูกกระเจียวไว้ครับ ดอกกระเจียว แต่ก่อนหมองนี้จะเป็นแปลงผักครับพี่น้อง ตอนนี้ลูกสาวมาเปลี่ยนเป็นไม้ดอกไปประดับหมดเลย กำลังสะสมอยู่ครับ นี่ในโค้งอีกนี่ ในมุงพนงุ้มผ่าไว้ย่างดีครับพี่น้อง มีพันไม้หลายอย่างครับนี่ ผมก็ไม่รู้จักซื้อดอกแต่ว่าครับพี่น้องสนใจอันใดก็เข้าไปเบิ่งในช่องลูกชายผมได้เลยครับ สวนมุมไม้บ้านครับทั้งเพจและ YouTube ครับ หลากหลายครับ แต่ช่วงนี้มันร้อนครับพี่น้อง ปลูกมันก็บ่งามดอก มันจะบ่งามเลย มันร้อนครับ ใส่ปุ๋ยไปเลยมันก็บ่ขึ้นครับ ก็มีขายไปมั่งแต่ก็มันหลายกว่านี้ครับก็ลูกชายก็ขายไปครับขายตามนัด ตลาดนัดเซฟวันหรือว่าตลาดนัดทั่วไปในในในกรุงเทพเนี่ยเอ้ยในโคราชเนี่ยครับ นี่ อันนี้บอนอย่างบอนด่างบ่ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นมักปลูกครับ เพิ่นมักปลูกแนวหมู่นี้ครับพี่น้องปลูกผักปลูกหยังได้หมดเลยครับ นี่ บ่ฮู้จักซื้อดอกผมพี่น้อง <laughs> หลายโพดครับนี่ทั้งนี้ทั้งหลายพวกจังน้อยครับหม่องปลูกผักเพิ่นปลูกต้นไม้เพิ่น มันมันเลี้ยงบ่ขึ้นพี่น้องเนี่ย มันต้องถ่าอากาศเย็นจังน้อยครับใส่ปุ๋ยมันยังสิงาม หลายครับ นี่ ประเภทบอนครับ อันนี้เป็นมันอย่างบุนี่ มันอีหยังคือด่างๆมันสำปะหลังด่างเอ้า สำปะหลังด่างก็มีพี่น้อง หลายครับ ในนี่ก็มีครับนี่กำลัง เพาะอยู่นี่นี่ก็มีครับนี่ ทั้งนี้ก็มี หน้าบ้าน ในนี่ก็มีครับในโรงเรือนนี่ มันก็เฮ็ดงานว่างๆมันก็ไปขายของน้ำครับ ฝากด้วยนะครับฝากอุดหนุนลูกชายผมด้วยนะครับ วัยรุ่นสร้างตัว ว่าท่านนี่มีครอบครัวแล้วครับยังเป็นวัยรุ่นอยู่ นี่นะครับพี่น้องตามนี้เลยครับ อันนี้บ่ฮู้อีหยังเนาะนี่ ใบแปลกๆ มันครัวลูกชายครับพี่น้องบ่มีครอบครัวแต่ว่ามีครัวเด้อพี่น้องเด้อ
หกหลาย
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดกินเองครับบ่ซื้อครับเฮ็ดกับข้าวกินเองทุกอย่างเลยครับ บัดนี้เราก็จะมาปรุงหม้อครับบัดนี้
พริกบ่พอได้บ่เผ็ดนี่
อันนี้เขาใส่ใบมะขามไปแล้ว
ครับ
ใส่ใบมะขามใส่ใบหม่อนไปแล้วให้มันเปื่อยๆจักหน่อยครับพี่น้อง
ครับวันนี้ก็สิใส่ผงชูรสครับ
ปรุงเครื่อง
ผงชูรสหนึ่งช้อนครับ
ใส่เกลือยังลูก
ใส่เกลือครับ
ข้าวหมูเป็นไหม
เกลือนะครับอันนี้
สวัสดีครับ
พริกแห้งไม่แค่นี้
น้องมากินข้าวน้ำสวัสดีจ้า
แล้วสิเอามา ใส่รสดียังไงบ่พอ เพิ่มความหอม
อะไรสิแซ่บใส่เลย
ใส่เลยลูก
ใส่รสดีนิดนึงครับก็หลายเติบ
นี่เด้
เราก็จะปรุงน้ำก่อนเนาะเพราะว่าปลาคอเขามันตัวน้อยมันสิเปื่อย
ครับ
ปรุงน้ำมันพอดีเขาก็จึงสิใส่ปลา
วันนี้เขาก็ใส่ปลาเลยเนาะครับมันเดือดแล้ว
พอดีบ่ลูก
ชิมก่อนบ่
ชิมก่อนจักหน่อยก็ได้
มันกับ โอ้สมดีแต่ว่า เอาใส่เกลืออีกนิดนึงมันมาให้เค็ม
เคี่ยวใบมะขามไว้
อยากกินสุก
ไม่เมื่อยร้อนพี่น้องสดนี่มีแห้งท้องมีแห้งคออยู่ดิ
เดือดปุ๊บๆแล้ว
สีดา
ปลาคอมาจากพ่อปอมแล้วครับพี่น้องมาจากพ่อปอมที่ช่องถิ่นฐานบ้านเกิดครับ บ้านดอนดูพุ่นละไปตึกแหมามื้อนั้น
คอบ้านเฮานะครับแซ่บๆเลยใหม่ๆมีตั้งไข่นะครับ
ปลามัน
เนื้อไข่นะครับ
ปลามัน
อืม
ไข่พวงนี่ไหม ปิดฝาหม้อลูกให้มันเดือดก่อน ตรงนี้ก็สิตำบักหุ่งครับพี่น้อง
ตำบักหุ่งตำบักพริกนี่
เอาเผ็ดๆเลยมันยังสวง
อยากร้อนหลายน้ำรส
เดี๋ยวลูกสาวจะทอดเนื้อให้กินครับพี่น้อง นี่
ตรง เอาหมดเลย
มันคือดำตะลุก
น้ำมันห่อใส่กรอก
โอ้ไปทอดใส่กรอกที่พุ่น เนื้ออย่างน้อยเนี่ยมาลุ้นกันครับพี่น้องครับ
อ๋อมันมีเกลือเลย
คือเป็นเส้นดีใช่ เดี๋ยวครับพี่น้องกับเขาวเขาก็แล้วแล้วครับพี่น้องครับ
ตักต้ม
ต้มปลาครับพี่น้อง
ปลาดเบิ่งในไข่ปลาเนาะครับ
อืม
ตาแซ่บ
มีหน้าท่านหนึงบอกว่าน้าน้อยต้มผักหรือต้มปลาพุ่นนะ
<laughs>
เฮาใส่ใบมะขามนะครับพี่น้องกันใส่หน่อยมันก็จะบ่สมนะก็ต้องใส่หลายจักหน่อยครับ
ครับ
แต่ว่าอันนี้มือนี้ผมเคี่ยวครับเคี่ยวให้ใบมะขามมันละลายไปเลยครับ นี่
นี่นะครับ แต่ว่าสมพอดีเด้ครับ คันใส่หน่อยกว่านี้มันก็บ่บ่สมจังว่านะครับ
ว่าไข่ฟูนี่ไหม
ว้าแต่แซ่บเนาะครับ
เตรียมเทลงเลยบัดนี้ อื้อหือน่ากินมากพอปะลูก
อื้อหือ
หล่นถ้วยอ่ะ
มาครับพี่น้องบัดนี้ก็มี
วันนี้เอาพริกผงโรย
ปิ้งไก่ครับพริกพริกผงลงสิลูกนี่ละช็อตเด็ดเลยครับ
ครับ
พอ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 
ตำมะฮุ่งครับพี่น้องน้ำยาขนมจีนครับพอดีพี่ขางห้องเพิ่นมาให้
อืม
นี่ครับแล้วก็มีนี่ครับทอดเนื้อ
ไปนี่ก็เลย
เพิ่นเฮ็ดแบบใดก็ลูกน้อง
หือ
เฮ็ดแบบใดก็เนื้อหยังก็เฮ็ดแบบเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งอยู่ เนื้ออะไรหัวหน้าหัวหน้าเนื้อแบบนี้แบบนี้ไม่รู้เนื้ออะไรอุ้ยโปโปกัน มาได้ครับพี่น้องครับทุกคนครับมากินข้าวนำกันเด้อครับผม
มามานั่งครับ นั่งเลย
พอดีมื้อนี้น้องมาหาน้ำกับหลานครับ
เอาคุณมานั่งนี่บ่
เอา
มื้อนี้พักเขาใหญ่ครับมื้อนี้พักเขาใหญ่
คอยมันสิโลมมานั่งพี่ก็ได้
เอานั่งแล้ว นั่งนั่ง
อันนี้
เอาเป็นหยังด้วยดิ ใช่ไหม ยืน
ให้นายกไปนั่งทางนั่นน่ะ มันคอยครับ
ฮะ นี่เดี๋ยว
มันคอยมันสิลม ถ้าจะสอนคอยยาวมัน
มาเด้อครับพี่น้องทุกคนครับผมกินข้าวนำกันเด้อครับ
มาเด้อจ้ามาเด้อมาแซ่บๆกัน
มาเด้อครับเด้
ครับมื้อนี้มื้อนี้ครัวใหญ่คือเก่าครับพี่น้อง
อ
อบอุ่นครับแบบนี้กินข้าวแซ่บแท้ๆไปเลย
พอดี
กับบรรยากาศมื้อนี้บ่ค่อยมีแดดปานใดครับ อยู่สารคามแดดแห้งๆโคราชก็แห้งคือกันแต่ว่าท่านได้ออกตรงๆแดดกำลังมันมีเมฆฝนแหน่จักหน่อย ครึ้มๆครับพี่น้องครับ
เออห่วย
ตามคนนี้แล้ว
อืม ใส่จานค่ะจาน
เด็ก
เติมอยู่
หืม
โอ้ยอืม
มาพี่น้องกินเนื้อต่างประเทศครับพี่น้องครับ เนื้อมาจากนอกเด้อพี่น้อง
ตำเหมายัง
แซ่บอยู่ครับ
แซ่บปะ
อืม
แซ่บ
อืม
อืม
หอมดี
มันมึงก็ได้เหรอ
เป็นแสงดีดีเนาะ
อืม แม่มันเปิดให้แล้ว
มันเป็นหมู
มาเด้อพี่น้องทุกคนครับกินข้าวกันเด้อปะนี่ปลาขาวใหญ่อีกแล้วมื้อนี้ แซ่บๆครับ
คุยเอานะ แบ่งบ้างแบ่งให้คนหนูบ้าง
อันไหน
ชิมไปยมนี่ชิมเด้
นี่ดิ แซ่บอยู่ดิอ่ะ
ตอนมุม
แซ่บอยู่จ้า
พี่น้อง แซ่บอยู่ครับเนื้อมันหลายดี
คือจังไง จริง จังสิว่า
ก่อนนะ
แม่น
เนาะบ่มีกินนะเกม
แม่นครับคือกัน
แซ่บอยู่ อืม คือจังสิว่าเราเขาตัด
อืมเกี่ยวกับหาสอนนี่เข้าไปข้างใน ว่าอยู่สอนหยังก็หลายคันเนาะ
ดี น้ำถึงว่าตำหู
ผมจะ
โอ้แซ่บต้มปลาพี่น้องเนี่ย มาเด้อครับพ่อปอมแม่ท้องพี่ตุ๊กใจมาเด้อเด้อทุกคนแล้วครับ
เอาเหลือ
ปลาหน้าปลาสางแซ่บอยู่เนาะ
แซ่บปลามันสด
มันบอกเขา
อืม ปลามันสด มันบ่คือจั่งปลาในตลาด
โอ้บอกพอกัน ปลาคอสั่งพอสุกเลย นี่ใครพร้อมพอสุกเลย
อืม นี่แหละซดน้ำซุปบ่
ขอมา
นั่งกินดีๆ ไข่ปลา
หอมนัว
เอาจานไหมกันเลยต่อ
บ่ลูก
น้องกินกับปุ่นมาเลย
ไข่ปลาคาเวียร์
ว่าคานน่ะ
เอาอันตำบักหุ่งมาใส่หนีอ่ะ
ตำบักหุ่งก็แซ่บ
อืม ต้มปลาก็แซ่บ ปลามันบ่นั่นน้ำน้ำซุปมันบ่คาว มันบ่คือจั่ง
เงินปลามาเสียบางที
เนาะ
มือ
เป็นยาง
มันนั่นตาปลาคอ อันนี้น้ำซุปมัน
บอกดังนี้หน่อยเด้อ
เออปลานะบ้านเรามันหอม
หมกกระแสบนี่ ปลาตัดนี่
ครับ
ตอนแรกว่าสิอู
ผมสิมา
มันก็มาต้ม
เอ้ยหล่ะจะกินไข่ปลา
จั่งซี้เนี่ยเนาะ
เออลมเย็นดี
อยู่บ้านเราร้อนคัก
จะไปเมื่อไหร่กลับบ้าน
ร้อนบ่
ฮะ
นอนก็บ่หลับ
ไปเมื่อใดบอกลุงอะ
ร้อนหลายเหงื่อออกตลอด
เปิดเทอม
ไปเมื่อไหร่
คืน
เปิดเทอมวันที่เท่าไหร่
ชั่ววันน่ะสินอนได้มื้อคืนแต่ว่าห้องห้าหกทุ่ม
เว้าแน่เหือมาหาพี่เกมยามใดบ่เว้าจักเที่ย
ห้องก็ร้อน
มื้อนั้นก็งอแงอยากนอน
ร้อนคือกันบ่
ไปฮอดสลบสลายเกม
ร้อนก็ห้องปูนมันนั่น
อันถ้วยถ้วยที่เกมมัน
ห้องระบายลมมันน้อย
อืม
เอาให้อะนะ เพิ่นแถมให้น้องเพิ่นใส่ข้าวกินดีดี
<laughs> เดี๋ยวหามาอีก มันทันได้ไปซื้ออีกอยู่ เมื่อวานน่ะมันแพงเลยบ่ไปซื้อมาหลอด
อยากกินน้ำเมื่อเอา
หาไม่เฮี้ยนไหมลูก
เป็นไงลูกกินข้าวเสียบบ่
โอ้แซ่บครับครับ
แซ่บจ้า
เสียบ
ขายดีเป็นตำหุง
<laughs> ตำหูเมื่อยไงพี่น้องเมื่อยเมื่อยล้ากันก็
ต้มปลากับเมดแล้วรอบนึง
อันนี้ต้มปลากอกสอง
เสียบครับตำหูเผ็ดๆครับ ต้มปลาคอก็
อันนี้รอบสอง
หมดหม้อรอบสองแล้วนี่รอบแรกหมดไปแล้ว <laughs> เสียบเสียบตัวนี้ครับพี่น้องครับ
หมดไปแล้ว
นี่เรากินข้าวหลายก็มันจะเสียบครับพี่น้อง
บรรยา บรรยากาศดีพร้อมครับมันบ่ฮ้อน
กินผู้เดียวมันก็บ่ค่อยแซ่บปานใดดอก
มื้อนี้บรรยากาศพร้อมคึม
ครับอากาศดีครับมื้อนี้
เดี๋ยวอย่าหยุดก่อนหยุดก่อน
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอดีก็มาหาลูกสาวอยู่โคราชนะครับพี่น้องครับก็มาจากสารคามนะครับก็แวะมาส่งลูกสาวอยู่โคราช
เอาสิ
ก็มองอยู่เพิ่นก็อยู่จังซี่แหละครับพี่น้อง มองอยู่เพิ่นก็เป็นบ้านเป็นหลังครับ อืม
บ้านห่าง
เป็นบ้านเก่าๆหรอกครับ
ลองห่างเดียว
ๆไม่อยากทายเพิ่นหลายอยากอายเพิ่น
<laughs> บายดอก
อ๋อ
อืมอายอย่างเนาะ
จะสิแหละบ้านพักราชการบ้านเฮา
บ้านพักข้าราชการ
เป็นไง เออ
เก่าๆสมัยก่อนล่ะพี่น้อง
เป็นไง
นี่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมมาคอมเมนต์
ฝากช่องคนน้ำเนลูก
ให้
ฝากแล้วพ่อฝากไว้แล้ว
ช่องนั้นหน่อยอาหารบ้านๆแล้วก็ฝากช่องรสชาติผมด้วยนะครับ
มันไม่
สวนมุมไม้บ้าน
สวนหมู่ไม้บ้าน
เออสวนมุมไม้บ้าน
ครับ
ไอ้กล้องผมก็ไม่ค่อยโฟกัสหรอกพี่น้อง
โอ้
ครับผมพอคลิปไหนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอ๊ะไหมสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊าย
สวัสดีครับ
เอา
บายอุ้ยหน้าบูดกับ